ข่าวจากประเทศเมียนมาที่สั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยเหมือนตอนเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ก็คือข่าวการจับกุมหมอดูชื่อดังนายจอห์นโมเดเพราะหมอดูคนนี้เขย่าประเทศเมียนมาซ้ำด้วยคำทำนายที่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่อีกครั้งในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาคลิปคำทำนายของเขาใน TikTok กลายเป็นไวรัลมีคนดูถึง 3 ล้านคนในเวลาอันสั้นสร้างความแตกตื่นหวั่นไหวเป็นวงกว้างในหมู่ชาวเมียนมาประชาชนคนย่างกุ้งหลายคนเชื่อว่าการทำนายของเขาถึงขั้นไม่ยอมอยู่ในตึกแต่ยอมลำบากด้วยการออกมากางเต็นท์นอนข้างนอกกันเลยทีเดียวกระทรวงข้อมูลข่าวสารของเมียนมาเลยจัดการดำเนินคดีกับหมอดูหมอเดารายนี้ด้วยข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนชาวเน็ตไทยที่เห็นข่าวนี้ก็ร้องลั่นว่าเมืองไทยเราก็น่าจะจัดการแบบเดียวกันกับหมอดูนักฉวยโอกาสกับความตื่นตระหนกของผู้คนแบบที่เมียนมาทำจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหมอปลายพรายกระซิบซึ่งหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในกทม.เป็นต้นมาก็ขยันจ้อออกสื่อรัวๆทักแล้วทักอีกจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำโน่นนี่นั่นรวมไปถึงภัยพิบัติชวนขนหัวลุกสารพัดทั้งที่ปฏิบัติการขุดหาร่างผู้เสียชีวิตในซากตึกยังไม่เสร็จสิ้นด้วยซ้ำไปหมอปลายพายกระซิบก็ปั่นแล้วปั่นอีกจนเรตติ้งตัวเองพุ่งกระฉูดพฤติกรรมไม่ต่างอะไรเลยกับหมอดูเมียนมาซึ่งถูกรัฐบาลเมียนมาจัดการไปแล้วข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จซึ่งคำทำนายล่าสุดของหมอปลายก็เป็นเท็จเห็นๆเลยจากกรณีที่เธอระบุว่าช่วงสงกรานต์จะเกิดน้ำท่วมแต่ความจริงที่เกิดขึ้นไม่มีพื้นที่ไหนในประเทศไทยจะเกิดน้ำท่วมในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแค่นี้ก็เป็นหลักฐานได้แล้วว่าหมอปลายพายกระซิบทำนายมั่วซั่วเลอะเทอะผิดพลาดอย่างร้ายแรงจับได้คาหนังคาเขาเลยทีเดียวแต่ความอเนจอนาถใจของคนไทยก็คือไม่มีใครถือสากับคำทำนายแหกๆพวกนี้ให้อภัยและให้โอกาสหมอปลายพูดผิดพูดใหม่ได้มาตลอดสื่อไร้คุณภาพทั้งหลายก็ยังชอบที่จะเชิญเธอมาออกจอเหตุแค่เพราะเธอหมอปลายขายได้ที่สำคัญหมอปลายเป็นคนเดียวที่มั่นหน้ามั่นโหนกเหนือกว่าหมอดูอื่นๆทั้งประเทศอย่างไรก็ตามมีอินฟลูฉลาดๆของไทยอย่างน้อย2คนที่ออกมากระตุกสติสังคมไทยคืออาจารย์เจต ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์และก็แพรรี่ไพวันทั้งสองออกมาชี้ให้เห็นถึงการใช้เทคนิคเส้นผมบังภูเขาของหมอปลายทั้งสองเชื่อว่าหมอปลายใช้บริการ Google ก่อนจะทำนายเช่นการระบุชื่อย่อจังหวัดที่จะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำก็เป็นข้อมูลซึ่งปรากฏหราอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วว่าจังหวัดไหนบ้างตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่พร้อมจะเกิดแผ่นดินไหวแต่หมอปลายไม่เคยบอกว่าเธอใช้บริการท่าน Google แต่จะปั่นให้คนหลงเชื่อด้วยการบอกว่าท่านยมเป็นคนกระซิบบอกขณะที่หมอดูใหญ่น้อยทั่วเมืองไทยซึ่งทำนายดวงจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวตามตำราโหราศาสตร์จะไม่มีใครออกมาพูดปั่นกระแส ในแบบที่หมอปลายทำแต่อย่างใด ไม่ใช่แค่หมอดูในเมียนมาเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้คนแตกตื่นหวาดกลัวแผ่นดินไหว แต่ยังมีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย เพราะมีหมอดูพลังจิตชื่อดังชาวโอกินาวาทำนายผ่านสื่อว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ระดับ 8.3 ริกเตอร์ ในอ่าวโตเกียว เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา มีคนหลงเชื่อคำทำนายนี้กัน ถึงขั้นยกเลิกการเดินทางไปโตเกียวเลยทีเดียว พอถึงวันที่ 26 เมษายน เหตุการณ์กลับเงียบสงบ แผ่นดินไม่ไหว ไม่กระดิ่งแม้แต่น้อย ไม่มีอะไรในกอไผ่ เรียกว่าแหกพอๆกับคำทำนายของหมอปลาย ที่ระบุว่าจะเกิดน้ำท่วมช่วงสงกรานต์จากพฤติการสะสมบำเพ็ญตนเป็นนักฉวยโอกาสของหมอปลาย จึงเห็นว่าตำรวจไซเบอร์ของไซเบอร์อัดพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ควรได้เข้ามาดำเนินการจัดระเบียบเรื่องนี้ ด้วยการดำเนินคดีกับหมอปลาย ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เช่นเดียวกับทางการเมียนมา จัดการปากไม่มีหูรูดของหมอดูของเขา ให้หมอปลายได้ไปนำสืบในศาลว่าท่านยมยืนอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไง ก็คงจะช่วยให้บ้านเมืองมีความสงบสุขมากขึ้น เพราะตราบใดที่คนไทยยังโง่งมงายกับหมอดูหมอเดาซึ่งไร้หลักการอะไรแบบนี้ และไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปห้ามปราม หมอปลายก็คงสวยวันสวยคืนจากรายได้ที่อู้ฟู่อย่างที่เห็น
ค่ะ
ปีนี้ล่ะคะ ภัยพิบัติ อุทกภัยไฟไหม้ดินถล่ม
อืม ค่ะ
หรือคล้ายๆสึนามิอะไรแบบนี้จะมีไหม
มีค่ะ ปีนี้จะได้ยินคำว่าสึนามิค่อนข้างบ่อย แล้วก็เป็นประเทศใกล้ๆกับเรา คือเดินทางไปไม่ไกลมาก ไม่ถึง10ชั่วโมงก็อยู่ประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงประมาณนี้ก็ถือว่าใกล้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การสั่นสะเทือนของใต้ดินเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะมาถึงบ้านเราด้วย ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการเตือนภัยอะไรเตรียมตัวไว้หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะมาเกิดฝั่งไหนนะ แต่ว่าการสั่นไหว การที่มี earthquake พวกนี้ค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เป็นประเทศใหญ่อะนะอยู่ข้างๆเราติดกับหลายจังหวัดของบ้านเรา มีเอฟเฟกต์ที่จะทำให้บ้านเรามีการสั่นด้วย มี after shock เกิดขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องที่ทำให้พวกตึกถล่มบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันทรุดลงมาเยอะ
รุนแรงไหมคะ
ถามว่ารุนแรงไหมอาจจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเราไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่เราไม่เคยเกิดเนาะมันรุนแรง
ถ้าเจาะที่บ้านเราเลยประเทศไทยของเราเนี่ยต้องเตรียมรับมือกับภัยพิบัติอะไร
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือมีดินถล่มเนาะแล้วก็มีแผ่นดินไหวก็คือช่วงขอบบนๆประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก ทะเลที่น้ำมันทะลักขึ้นมา
ค่ะ
กับที่สำคัญก็คือปี 68เนี่ยก็คือน้ำเยอะมากค่ะน้ำเยอะที่เรามองว่าปี67เยอะแล้วปีนี้เยอะกว่าก็จะมีการท่วมตลอดทั้งปี ค่ะ
ทั่วทุกภาคเลยไหม
เกือบค่ะ คือน้ำไม่ค่อยลดแล้วก็เหมือนพอกำลังจะลดฝนมาจะลดฝนมาอย่างเงี้ยตลอด
ค่ะเกี่ยวข้องไหมก่อนหน้านี้เขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นตอนคุณยิ่งลักษณ์นะ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีน้ำท่วมปี54
อา ค่ะ
พอคุณอุ๊งอิ๊งมาเมื่อปี67
ค่ะ
น้ำก็มาอีกเกี่ยวข้องกับดวงของผู้นำไหมคะเรื่องของน้ำท่วม
ที่เขาเรียกว่าอาถรรพ์นายกหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆมายมองว่าไม่ใช่นะมายมองว่ามันเป็นคือสภาพอากาศมากกว่าแต่ว่ามันก็คล้ายๆเหมือนจะจริงเพราะปี68นี้ก็หนักอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืมทั้งเหนือทั้งใต้เลยแหละ
มีวิธีแบบแก้ไขบ้างไหมว่าเราควรจะต้องทำยังไงให้มันเบาบางลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมจริงๆก็รัฐบาลเนี่ยควรจะรวมตัวกันแล้วก็ไหว้พระสยามเทวาธิราชสักหน่อยนะคะเหมือนไม่รู้ว่าทำหรือยังแต่ว่าการทำตรงเนี้ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของประเทศของเราให้ดีแล้วก็การที่ ไปตรวจราชการที่จังหวัดไหนก็ควรจะไปสักการะศาลหลักเมืองด้วยหรือไม่ก็คนไทยของเราเนี่ยแหละค่ะพากันไปไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดตัวเองมันจะได้เบาบางลง
ศาลหลักเมืองช่วยได้พระสยามเทวาธิราชช่วยได้เพราะท่านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองประเทศของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคระบาด
อืม
เราก็กังวลเหมือนกันเราเจอโควิด
ค่ะ
-19 มาแล้วแต่ตอนนี้มันก็มีไวรัสอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
โรคระบาดต่างๆเราจะประสบพบเจอหนักหนาแค่ไหน
คือเราเจอแต่คงจะไม่ได้ปิดประเทศขนาดที่เป็นช่วงโควิดอะนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากเพศสัมพันธ์เสียเยอะแล้วก็จะเป็นช่วงเนี้ยช่วงที่เราอยู่เลยก็คือมกรากุมภาหนักมากๆช่วงเทศกาลเพราะว่าเราเปิดประเทศแต่เราก็ปิดไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยต้องระวังมากๆก็คือพวก ตัดผมทำเล็บพวกเนี้ยค่ะมันจะมีการติดเชื้อที่ไม่ใช่แค่เพศสัมพันธ์แล้วแหละมันน่าจะกระจายในเรื่องของน้ำเหลืองเอยน้ำลายเอยพวกเนี้ยค่ะสารคัดหลั่ง ส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะก็ ถามว่าหนักไหม100%ไปให้ความน่ากลัวสำหรับสิ่งที่เราจะเจอเนี้ยประมาณ60-70%เพราะว่าถ้าเป็นแล้วโรคจะไม่หายเหมือนโควิด ถ้าเป็นคือติดยาวอาจจะเป็นพวกเริมถาวรหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีปอดติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอด น่ากลัวนะ
ค่ะ อันนี้คือเราเจาะเป็นเรื่องๆดังนั้นถ้าให้หมอปลายสรุป
ค่ะ อืม
ในปี 2568 ดีหรือไม่ดีมากกว่ากันคะ
ดีหรือไม่ดีมากกว่ากันในฐานะที่เป็น คนไทยปายมองว่าปายยังเห็นโอกาสในการทำมาหากินอยู่แล้วปายก็ยังเห็นโอกาสในการที่ยังจะหาเงินได้อยู่เพราะฉะนั้นปายให้อยู่ประมาณ50-50ละกันค่ะอืม
หาเงินจากอะไรหมอปลายแนะนำหน่อยหาเงินจากอะไร ช่องทางไหนหาเงินได้ดี
คือ อย่างแรกในเรื่องของการศึกษา อย่างที่สองเรื่องของการที่เราทำงานกับต่างชาติ ไม่ต้องใช้ภาษาแต่ใช้ในเรื่องของการทำงานบริการอย่างเช่นการทำความสะอาดทำอาหารการดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะการดูแลคนสูงอายุพวกเนี้ยสามารถทำเงินได้ดีมากๆค่ะอืม
ถ้าจะแนะนำ
ค่ะ
คนดูล้วงข่าว
อืม
ในการใช้ชีวิตปี 2568
ค่ะ
เราต้องใช้ชีวิตแบบไหน
ใช้ชีวิตอย่างแรกเลยคือเขามีแคมเปญให้กู้อะไรก็แล้วแต่ มองตัวเองก่อนว่าผ่อนไหวไหมเพราะเดี๋ยวจะเป็นหนี้หลังจากหมดรัฐบาล
ค่ะ
นะอันนี้คือหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่สองเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจอันนี้อยากให้พักไว้ก่อน
อืม
นะคะทำงานที่มันมีเงินประจำอย่างที่3ก็คือการใช้เงินฟุ้งเฟ้ออย่างเช่นการไป ออนไลน์ช้อปปิ้งอะไรพวกนี้ค่ะก็เพลาไว้หน่อยอะไรไม่จำเป็นก็หยุดไว้แต่สิ่งที่อยากให้ทำก็คือเรื่องของการปลูกผักนะคะการซื้อพวกของที่เราสามารถปลูกด้วยดินของประเทศไทยตัวนี้จะทำให้เป็นเหมือนเป็นเศรษฐกิจที่มันจะทำให้เงินเราดีขึ้นด้วย ผักผลไม้เนี้ยจะทำเงินให้ประเทศไทยได้เยอะ
ค่ะคือถ้าฟังหมอปลายแบบนี้คุณผู้ชมก็คือ ใช้ชีวิตแบบ พออยู่พอกินไปก่อน
ใช่แล้ว
เอาเท่าที่เราไหวถ้าเรามีน้อยก็ใช้น้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราพอจะมีเราอาจจะเป็นคนร่ำรวยเราจะใช้ชีวิตตามปกติอันนี้ไม่เป็นไรเพราะเรารวยอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
อย่าไปเป็นหนี้เป็นสิน
ห้ามเลย
อันนี้ดีที่สุด
แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามค้ำประกันให้ใคร เหมือนจริงๆเราต้องช่วยคนที่เรารู้จักเนาะแต่ว่ายิ่งค้ำเราจะโดนกลับมาทีเนี้ยกลายเป็นหนี้ของตัวเองหนักเข้าไปอีก อืม
ลำบากเหมือนกันนะหมอปลาย
ก็โลกมันเปลี่ยนแล้วค่ะโลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องอยู่แบบ เขาเรียกว่า protect ตัวเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มีอะไรที่เราต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เออนี่ก็เยอะแล้วนะ <chuckles> หมายว่าก็เยอะแล้วนะก็คือจริงๆเนี่ยถามว่าที่ปายพูดไปมันดูร้ายนะคะแต่ว่ามันคือการที่เราจะพัฒนาตัวเองแล้วเราก็จะพยายามหาช่องทางที่ทำมาหากินให้ได้ถูกต้องเพราะปายดูแล้วเนี่ยทั้งหมดที่ปายพูดมามันคือการเริ่มใช้ชีวิตไปสู่ยุคที่เริ่มเขาเรียกว่าจำกัดจำเขียนแล้วอะเริ่มไม่มีของใช้เริ่มไม่มีอาหารกินเพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารที่แปรรูปอาหารที่สามารถถนอมอาหารและเก็บได้นานๆตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราสามารถหาเงินกับมันได้แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บกักตุนเอาไว้ได้ในอนาคตเหมือนกันเพราะปายมองว่าเห็นช่องว่างที่หาเงินได้ไม่จำเป็นว่าทุกอย่างมันจะแย่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม